กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมประมง ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม โดยสำนักงานประมงจังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่อำเภอแกดำ เพื่อตรวจติดตาม โครงการ เพิ่มทักษะอาชีพแก่เกษตรกรผู้ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปี พ.ศ. 2561
แล้วก็มีคนมาเที่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานประมงจังหวัดมหาสารคามนะคะ
คนที่อยู่ที่ ยังไม่เข้าร่วมโครงการ
ออกมาติดตามโครงการแปลงใหญ่กบนะคะที่บ้านหนองแต้
เขาก็จะดูว่าบ้านนี้ทำไม มีกิจกรรมมี
อำเภอ
ความน่าดู
แกดำ
ขึ้นเขา วันนี้พอดีสำนักงานประมงจังหวัดมหาสารคามนะได้ออกมาเยี่ยมเยียนหมู่บ้าน
ค่ะ
หนองแต้ แกดำนะเป็นบ้านที่ขึ้นชื่อลือชาของ
ใช่ค่ะ
ปี63 64เลย63เมื่อว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวแทนกบอัว
กบ ก็กบแปรรูปนะคะแปรรูปกบก็มีเมนูอยู่ที่กบอัวหรือว่ากบยัดไส้ ก็กบทอดกระเทียมแล้วก็หนังกบทอดกรอบค่ะมีอยู่
สถานที่ จะไปที่เมืองทองธานีนะเมืองทองธานีช่วง งานเกษตรสร้างชาติ
ใช่ค่ะที่ 63
เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวของจังหวัดมหาสารคาม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ภูมิใจไหม
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจภูมิใจมาก คือจริงๆแล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เราจะได้ไปงานระดับชาตินะคะแล้วก็เราก็ได้คัดเลือก จากจังหวัดเป็นหนึ่งกลุ่ม นะคะเป็นกลุ่มแปรรูป เสียงตอบรับก็ ดีมากค่ะ
ที่ไปที่มาของกบนี่มาจาก ไงเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอาวางก่อนดีไหมอันนี้เรียกว่า
อันนี้กระชังบกค่ะ
กระชังบก
ค่ะเขาเรียกกระชังบก
เลี้ยงกบในกระชังบก
ค่ะ
มัน มีที่มาของกระชังบกตั้งแต่ปี โครงการอะไรปีไหนนะ
ที่ไปที่มาเลยนะคะได้รับงบประมาณจากประมงนะคะ ปี 2561 นะคะจริงๆแล้วลงมาในตำบลแกดำ ก็คือตำบลแกดำมีทั้งหมด18หมู่บ้าน ด้วยแนวคิดของเกษตรที่ดูแลในตำบลแกดำบอกว่าถ้า 18 หมู่บ้านเราเฉลี่ย 40 ราย เฉลี่ยไปก็ จะได้หมู่บ้านละ
บ้านละ 2 คนประมาณ
2-3 คนประมาณนั้นแล้วก็จะทำให้การเลี้ยงกบนี้หายไปเลย ด้วยแนวคิดของเกษตรที่ดูแลบอกว่าบ้านหนองแต้ใช่ค่ะ
ชื่อวรพงษ์ นะ
ท่านวรพงษ์ช่วยอุดมก็เลยบอกว่าบ้านหนองแต้เป็นหมู่บ้านที่น้ำน้อยแต่ว่าการเลี้ยงกบนี้ไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะคะก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นลงหมู่บ้านเดียว ก็ สมาชิกก็ดีใจ ได้มาในปี 61 เลี้ยงกบดีมากโดยงบประมาณจากประมงกบ สมาชิกคนหนึ่งได้700ตัวกระชังบก1กระชังนะคะแต่ว่าใหญ่ อันนั้นยาวอยู่ประมาณ
2 คูณ 4
2x4 นะคะแล้วก็หัวอาหาร1ถุงแต่ว่าด้วยเลี้ยงปีนั้นก็คืออาจจะเป็นอากาศด้วยหรืออะไรด้วยไม่มีกบตายค่ะ ทุกคนเลี้ยงแล้วไม่มีที่จะขาย ก็บอกว่าเอาผู้ช่วยประธานหาที่ขายให้หน่อย ปีนั้นก็คือ โพสต์ขายมั่งอะไรขายมั่งแล้วตอนนี้ สมาชิก ในปี 61 ได้มาปี 62 เริ่มเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เองแล้วก็มีประสบการณ์โดยการเพาะเอง มาปี 63 ก็สำเร็จเหมือนกันก็เลยบอกว่าอ้าวจะทำยังไงก็เลยคิดว่าอาจจะแปรรูปอาหารยังไงก็เรียนรู้จาก Google นะคะว่าจะช่วยสมาชิกยังไงก็ ไปเรียนรู้จาก Google ก็มีแปรรูปก็คือกบยัดไส้แล้วก็กบทอดกระเทียม นะกบทอดกรอบ ก็ทำหลายๆอย่าง
ฝาก ฝากไหมครับฝากไหมครับฝากไหมครับฝากไหมถ้าเกิดสนใจจะซื้ออะไรยังไงได้ที่ไหนไหมครับ
นะคะ ค่ะถ้าสนใจนะคะ
รู้จ
ถ้าสนัใจ
กชื่อกลุ่มยัง
ยัง
ประธานชื่ออะไร
ประธานชื่ออะไรครับประธานชื่ออะไร
ค่ะประธานนะคะ นางสาวรัตนาพรทักษิณคุณนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะกลุ่มเราจดวิสาหกิจครอบคลุมทุกอย่าง จะเป็นกลุ่มโคกลุ่มทอผ้าที่แม่บ้านทำได้นี่ก็คือจดเป็นวิสาหกิจทั้งหมดค่ะ รวมในหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มกบ
จดในภาพรวมว่า
ในภาพรวมใช่ค่ะใช่ค่ะอันนั้นคือกลุ่มของบ้านน้องแต้
มี ปัจจัยอะไรมาทำได้หมด
ใช่ค่ะ
อยู่ภายใต้
อยู่ภายใต้ของกลุ่มวิสาหกิจค่ะเป็นกลุ่มแม่บ้าน
กลุ่ม
แม่บ้านมีศักยภาพสามารถทำอะไรแปรรูปทุกอย่างได้ก็คือเราจะเป็นวิสาหกิจค่ะอยู่ในกลุ่มค่ะนั่นแหละค่ะ
โอเค
ฝากช่องทางการ
ช่องทางการ สั่งซื้อนะคะค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0833631901 หรือเข้าไปในที่ add ไลน์นะคะ add ไลน์ก็เป็นรัตนาพร ค่ะรัตนาพร
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะภาษาไทยหรือว่าใน
รัฐ
Facebook ก็เป็นกลุ่มเลยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนกลุ่มแม่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง
หลายช่องทางเลยครับ
หลายช่องทางค่ะ ตอนนี้เราก็มีการจำหน่าย ทางเคอรี่ โดยที่
จำหน่ายออนไลน์
ซีลสุญญากาศขายใช่ค่ะจำหน่ายออนไลน์นะคะแล้วก็หน่วยงานราชการ
ขายออนไลน์
ที่สนับสนุน ก็มีออเดอร์มาประจำค่ะออเดอร์มาเรื่อยๆแต่ในปีนี้นะคะ ออเดอร์เยอะมากโดยที่ว่าเราต้องเพาะกบ ขายตัวขายกบน้อยหรือว่ากบเล็กนะคะตัวละบาท2 บาทอย่างสหกรณ์นี้สั่งมาแล้ว80,000 ตัว
อืม
บ้านหัวขวาสั่ง 2,000 กศน.ก็สั่งแล้วก็ เกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลแกดำมีทั้งหมด 18 รายเนี่ยค่ะ ก็คือด้วยแนวคิดของหัวหน้าตำบลท่านวรพงษ์ช่วยอุดม เกษตรทฤษฎีใหม่ต้องมีบ่อกบอย่างน้อยบ่อหนึ่ง ก็สั่งแต่ละ สมาชิกที่เป็นทฤษฎีใหม่เนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง 500 ตัว อันนี้คือออเดอร์ในปีนี้